สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาอยู่ กับช่องพลายเสาร์5นะครับผมก็วันนี้ก็ พาน้องเสาห้ามาปล่อยกินนะครับผม เป็นตรง ที่นาของคุณแม่ครับ ก็ น้องปุ้ยกับน้องพลอยน้องโชคก็ปล่อยกิน อยู่ใกล้ๆกันครับผมแต่น้องเสาห้าก็ อยู่ ไม่ห่างกันครับผมก็เป็นที่ ตรงนี้จะเป็น ข้าวครับผมรถเกี่ยวเป็นที่เขาลอกข้าวใหม่นะครับ ก็ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวด้วยเอาช้างมาปล่อยกับผูกไว้ข้างๆไอ้ที่ของผมนะครับ ที่ของคุณแม่ ก็ อากาศ เริ่มเย็นแล้วครับ ก็ ให้แกพาแกมาปล่อยกินหน่อยครับลูกชายครับ ดูกินดีครับผม ผมสังเกตดูเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาผูกไว้ ข้างๆ ไม่เห็นควานอยู่ด้วยเขาก็ไม่ค่อยกินครับ จะติดควานครับผม ก็ สมัยก่อนก็บ้านผมสมัยผมยังเป็นเด็กนะครับก็บ้านผมก็ทำแบบนี้ครับ เวลาเกี่ยวข้าวเมื่อก่อนจะไม่มีรถเกี่ยวข้าวเขาจะใช้มือเกี่ยวครับ ก็เอาช้างมาผูกไว้ด้วยก็เกี่ยวข้าวด้วยครับ ก็ทำมันเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เกี่ยวเสร็จตรงนี้ว่าจะ เอาน้องช้างนะครับผมช่วยเข็น ขึ้นไปไว้ตรงทางรถนะครับตรง ที่ทางเลี่ยงเมืองของบ้านผมนะครับเพราะว่ามันมีน้ำเยอะครับ อีกอย่างรถก็เข้ามาไม่ถึงครับผม ก็เลยว่าจะเอาใช้แรงน้องช้างเข็นไปนะครับขนไปนะครับ ก็ ภาวนาเกี่ยวเสร็จเร็วๆครับผม ก็เมื่อก่อนก็ สมัยก่อนเขาก็ใช้วิธีนี้ครับผม คนโบราณเขาก็ น้ำท่วมมาเขาก็เอาช้าง ขนข้าวนะครับ เราก็ไม่มีงบประมาณจะไปจ้างใครมาช่วย แบกช่วยหามนะครับก็ เอาน้องๆช้างนะครับ มาช่วย แบกช่วยหามไปนะครับผม ก็ ธรรมดาครับ ก็วันนี้ก็มากับคุณแฟนนะครับผมคุณแฟนก็เกี่ยวข้าวรอครับ เกี่ยวยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ เกี่ยว2 วันแล้ว คุณแฟนจะอยู่นู่นครับใส่เสื้อลายครับผม ก็ นู่นครับ ลูกก็คุณแม่ดูครับผม คุณพ่อจะตากข้าวนะครับ เมื่อวานเกี่ยวที่หนึ่งครับคุณพ่อตากข้าวรอนะครับ ก็ แกก้มมากไม่ได้ครับเพราะว่าแกไม่ค่อยสบายครับผม ก็ ไม่อยากใช้ <laughs> อยากให้แกมาทำนะครับเพราะว่า แกสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับผม เกี่ยวบ้างดูช้างบ้างนะครับผมก็ เราต้องมี ภารกิจนะครับเพราะว่า น้องๆช้างเขาก็กินเหมือนกันนะครับ ก็ ปล่อยให้เขาได้กินบ้างก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ สงสาร ไม่ได้สงสาร <laughs> ก็ คนเรายังกินเลยครับมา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  กินข้าวมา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  มานี่มาบินมานี่นี่มวย มานี่รู้ป่ะบินมา มวยเด้อบินมา บินมา นี่ไหม ก็งานช้างปีนี้ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมไปเล่นกับเขานะครับน้องเสาห้า ติดในทุ่งนาครับธรรมชาติ ก็ภารกิจเรา ต้องทำครับผม ก็ เกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อน ก็ดีแล้วครับจะได้มี จะได้ทำงานเต็มที่กับในการดูช้างนะครับผมเวลาเราปล่อยกินก็เต็มที่กับ ในการดูแลเขา ถ้าเรามีหลายอย่างดูแลมันก็ยากลำบากครับผม ก็วิ่งไปวิ่งมา มา โอ้ยมวย มวย แม่ แม่ บินมา อย่ามาดูนะ นี่ครับ ดูเขากินครับผมกินเร็วครับกินจะเหมือนน้องพลอยนะครับกินงุ้มงุ้มงุ้มไม่เหมือนน้องน้ำโชคน้องปุ้ย กินแล้วเคี้ยวกว่าจะเคี้ยวกว่าจะกลืนครับ นี่ ดู งา โอ้โห จะปล่อยอยู่กับพี่กับพี่ๆเขาก็ไม่ได้ครับเขาชอบไปโยกเขาเล่น ชอบ เวลาปล่อยให้กินด้วยกันเขาไม่กินครับเขาจะไปหยอกเขา หยอกพี่ๆเขาผมก็เลย กลัวพี่ๆเขารำคาญ ก็เลยมาปล่อยกินคนเดียวนะครับ พี่ๆเขาก็อยู่ด้วยกันครับผม แม่แม่แม่ อันนี้ตรงนี้ปีนี้แล้งครับผมตรงนี้จะไม่มีข้าวเท่าไหร่ครับ ก็จะมีหญ้าเยอะครับ ปล่อยให้เขากินเลยครับ เพราะว่าแห้งๆอย่างนี้เขากินดีครับ หญ้าพวกนี้จะมีวิตามินเยอะครับผม จริงอะเมื่อก่อนช้างแต่ก่อนสมัยที่ผมมากับคุณพ่อเลี้ยงช้างนะครับก็ กินอย่างนี้ครับอ้วนดีครับ เป็นหญ้าหญ้าธรรมชาตินะครับเพราะว่าไม่มีอะไรสารเคมี เพราะว่าที่ตรงนี้ก็ลอกใหม่จะเอาขี้ช้าง มูลช้างนะครับมาลง ที่นานะครับ ก็เป็นที่ใหม่ ก็ปีนี้ก็แล้งก็ ผลผลิตก็ไม่ค่อยดีครับผม น้ำก็มาท่วมอีก เสียหายไป2ที่ <laughs> น้ำท่วมครับผม ก็ เป็นไรครับ ก็ได้ที่2ที่ก็ยังดีครับผมได้ เก็บไว้กินนะครับ ดูครับเวลาผมมาอยู่ด้วยเขาจะกินดีครับ ผมสังเกตดูเหมือนกันว่าปลูกไว้เขาก็ไม่ค่อยกินเดินไปเดินมานั่น ผมก็เลย คิดถึงเขาอยากให้เขาได้กินอิ่มมั่งครับ ผมก็ถ้ามาดูเขาทุกเวลาก็ผมก็ไม่ได้ทำงานครับ เกี่ยวข้าวได้ทำภารกิจอะไรนะครับก็ ถือว่าก็ไม่ให้เขาว่าเขาอดมากนะครับ เนี่ยธรรมชาติแต่ก่อนครับไอ ธรรมชาติสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงช้างแบบนี้ครับ ถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ สมัยก่อนที่ผมอยู่กับคุณพ่อนะครับที่สมัยคุณพ่อเขายังเลี้ยงช้างแกจะปล่อยโซ่ ปล่อยให้เดินกินเลยครับเรารอแค่ไป ดูว่าจะไปลงสระเขาไหมถอย แม่ถอยมวยถอยมา เดินมา เดินมา ตรงนู้นมีข้าวลูกอย่าไปกิน อย่างนี้ เวลาปล่อยให้กินก็อยากไปกินข้าว ดู กินดีครับ อยาก เสร็จภารกิจเร็วๆครับ ตอนแรกว่าจะทำแหวนนะครับว่าจะทำแหวนให้ส่งให้คุณน้าหน่อยครับ ส่งให้ลูกค้านะครับก็ ยังไม่มีเวลาทำให้ ทำได้ 2-3 วง เวลา มันไม่ค่อยมีเวลาว่างครับช่วงนี้เราก็ ถ้าทำมวยทำแหวนช้างก็ไม่มีอะไรกินครับ กว่าเกี่ยวหญ้าวันหนึ่งวันหนึ่งกว่าจะเกี่ยว เต็มรถ กระบะนะครับก็ ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับถอยแม่ แม่แม่ แม่แม่ เบียนมา ไปเรื่องอีจ่าแล้วนั่นนี่เบียนมา ก็ภารกิจ หลายอย่าง งานช้างปีนี้ก็ ใจจริงผมก็อยากไปนะครับอยากไปเล่นอยาก ให้น้องเสาห้าไป เจอเพื่อนเยอะๆ เจอช้างเยอะๆเพื่อนอยากให้เขา ไปเจอแบบโขลงไอ้ พวก ช้างเยอะๆเป็นยังไงครับ ดู อันนี้เขากินเลือกครับเขากินเลือกอยู่ครับ ครับผูกไว้นะครับเปลี่ยนหมดครับแม่ไหม แม่ไหม เบนมวย ก็ เลี้ยงดีทุกตัวครับผม ก็ไม่ยอมให้เขาอดอยากครับ ก็ FC ท่านใดอยากมาสัมผัส หรืออยาก แวะมาเยี่ยมชมนะครับก็ หรือว่างานช้างแวะมาเที่ยวงานช้างก็แวะมาเล่นกับน้องเสาห้าได้นะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมทุก FC นะครับผม มาสัมผัสดูครับผม อยากให้มาเห็นตัวจริงครับผมไม่อยากกับ ช้างในวิถีของผมนี่ผมจะเลี้ยงแบบ สมัยโบราณนะครับ ก็ให้เขาอยู่กับธรรมชาติให้เขาได้ออกกำลังกายทุกครั้งทุกวันนะครับ เพราะว่า ถ้าช้างผูกไว้ อยู่กับที่นานๆแม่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  ถ้าช้างอยู่กับที่นานๆก็ ฤดูหนาวด้วยเส้นเขาจะไม่ ไหลวนเวียนนะครับเลือดจะไม่อุดฉีดนะครับผม อัดฉีดนะครับก็ ในความคิดของผมนะเดินทุกวันครับช้าง ก็เหมือนคนเราออกกำลังกายทุกวัน ร่างกายก็แข็งแรงครับผม เช้าผมก็อยาก ออกมาผูกไว้ข้างนอกทุกเช้า เย็นเราก็กลับอย่างนี้ครับ อย่างน้อยเขาก็ได้เดินวันละ กิโลหนึ่งบ้าง2 กิโลบ้างอย่างนี้ ให้เขาได้เห็นสิ่ง ใหม่ๆรถเกี่ยวอย่างนี้เห็นวัวเห็นควาย เครื่องบินเห็นนกอย่างนี้ครับเขาจะได้รู้ว่า ได้สัมผัสว่าความเคยชินนะครับให้เขาได้ชินนะครับ ถ้าเราอยู่กับที่ ไม่เจออะไรก็ นานๆออกมาทีก็ มีการมีตื่นบ้างนะครับช้าง ทุกตัวนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละควานนะครับผม แต่ละควานเลี้ยงจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ผมให้เขาออกกำลังกายทุกวันดีสุดแล้วครับ ให้เขาได้เดินกินบ้าง เจอ หญ้าใหม่ๆหญ้าแปลกๆอย่างนี้ครับให้เขาได้กิน ว่ารสชาติไหนอร่อยไม่อร่อย ก็ประมาณนี้ครับผม ในความคิดของ ผมนะครับ ก็ งบมันน้อยก็ว่าไปก็ได้ ก็ถึงยังไงผมก็เลี้ยงเขาแบบนี้ครับถ้ากลับมาอยู่บ้านครับ ในความคิดของผมเองนะครับก็ ไม่ได้ว่า เรา ไม่ใส่ใจเขานะครับเราก็ใส่ใจเขาทุกอย่างทุกเรื่อง เขาก็เหมือนเราแหละครับชีวิตเขา เรา อยู่ด้วยกันเรารักกันครับเพราะว่า เขาก็เหมือนลูกเหมือน พี่เหมือนน้อง สมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ ทุกอย่างนะครับที่ เราเลี้ยงเขามาแล้วก็ อยากให้เขาได้กินอิ่ม ถึงไม่อิ่มเยอะ เราก็ ไม่ถึงว่าให้เขาต้องอดอยาก อย่างน้อยเราก็ได้ออกกำลังกายเขา ก็เหมือนคนเราเผาผลาญในตัวครับ ก็ในความคิดของแต่ละคนก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างนี้ครับน้องใน น้องช้างสี่ตัวก็ผมจะเลี้ยงในแบบ โบราณ สมัยก่อนนะครับ ก็ เลี้ยงแบบนี้ครับผม ก็บาง คนบางที่ว่า น้องร้อนอะไร ช้าง เขาร้อนเราเขาได้เล่นโคลนเล่นอะไรครับ เขาก็เย็นครับผมเพราะว่า สมัยก่อน ช้างสมัยก่อนเขา ไม่มีตากฝนตากแดดครับ แต่ ไอแบบ สุขภาพร่างกายเขาจะแข็งแรงครับไม่ค่อยจะมีโรคมีภัยครับ ก็เหมือนคนเราทุกวันนี้ครับ เดี๋ยวโรคนู้นโรคนี้แทรกคนเมื่อก่อนอายุยืนครับ ก็ อาจจะ เหมือนคนเราแต่ก่อนนะครับ ให้เขาเดินออกกำลังกายบ้างวันละนิดวันละหน่อยก็ โอ้ย ก็ดีครับผมในความคิดของผมนะครับ ก็ FC ท่านใดอยากแวะมาสัมผัสได้ครับผม ก็ น้องๆช้างสี่ตัวก็กินแบบนี้นะครับผมวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็อาจจะไม่มี นานๆก็ได้กินกล้วยครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเราก็ งบประมาณเราก็ไม่ค่อยมีเยอะ เราก็อยากให้เขากิน อะไรอร่อยๆบ้างครับ แต่เราก็ สิ่งที่ไหนเขากินได้ เราก็ให้เขากินครับผม สิ่งที่ไหนที่เรา งบประมาณเราไม่ค่อยมีเราก็เหมือนควาน <laughs> กินไปยังไงก็กินได้ครับ ขอแค่เรามีข้าวกินก็พอ ผม ก็บอกน้องๆช้างงั้นครับผม ถ้าเรา ไม่ตกงานเราก็มีกินเราก็ จะซื้ออ้อยมาเป็นสวนเป็นไร่อย่างนี้ไว้ให้เขากิน อันนี้เราก็ นานก็กินทีก็ไม่เป็นไรครับกินไปเรื่อยๆก็อยากให้เขาแบบ ยืนเฉยๆมีกินก็พอครับ ก็วิธีผมเลี้ยงช้างก็เป็นแบบนี้ครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อาจจะ ไม่ รู้ละ <laughs> อะไร ใน อาจจะ ไม่แบบผมอาจจะแบบถ่ายคลิปไม่มีช้างเยอะไม่แบบ อะไรแบบไหนครับคำพูดอาจจะไม่ดีอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยรู้จะ เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่ครับ ก็ ฝาก FC ช่วย กดไลค์กดแชร์ครับผม1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็นั้นก็ จบ <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับก็จะได้ เอาข้าวขึ้นไปตามกระเทนาครับผมที่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเสร็จจาก ข้าวขึ้นไปข้างๆบนกระเทนาก็ จะได้เอาน้องช้างกลับบ้านนะครับ ก็ อันนั้นแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ